ອັນນີ້ເນາະນ້ອງກຶມຄົນບໍ່ເຕັມຮ້ອຍຄືເກົ່າ ຖ້າກະເທີຍໜ້ອຍເນາະ ນ້ອງເຮົາກໍໄດ້ເຮັດ
กูได้มา
ใหม่ก็ครึ่ง ง่ายๆทุกคน เด้อ
Yeah.
นี่ใหม่คน เนี่ย นี่ ใหม่ง่ายๆทุกคน กินหมักลางหมักหยังเกาะ
มักล่างห้อง
หมักลางนะทุกคนอู้
แบบนี้ก่อน
ป๊าดทุกคน
มานี่ตอนทุกคนเนาะห้ามว่าเพาะกินหมักลางหมักหยังเกาะ
มักล่างห้อง
หมักลางนะทุกคนอู้ ทุกคนมันเป็นผัวเป็นผัวทุกคนอยู่ท้องนะทุกคนบ่มีไผเอาได้ทุกคน ใส่ทุกคนอู้ยทุกคน มึงนี่ทุกคนอาจสิบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะ อู้ทุกคนเฮาบ่มาสามารถสิเอาได้ทุกคน เฮาก็เลยเอาแต่ตัวต่ำๆทุกคนพาทุกคน
พี่หมอมึงเอาเครื่องมาอันประเด็นนะ ลืมแจว
เคยอ่ะ
พวกว่าไก่หยาดกินแล้วมาสั่น พวกกูไหลมาเป็นพวกบอกกูไม่ดึงไปกิน
ไปเอาไปคือปะ
ปีนหนูแล้วจะเก่ง
มันก็จะได้อีก
และบ้านทุกคน ก็ต้องเคยมาเคยมากินนะทุกคน
กินเบิ่งนะ
แบบนี้ก่อน
เบิ่งทุกคน
สมดีทุกคน
ป๊าดทุกคน แซ่บอะไรทุกคน
กำลังมากินมาอีหยังตะกี้ของบ่จักแล้วเนาะ
มักล่างค่อยเสีย
อยู่ผมก็เห็นแล้วเนาะอุ๊ยหมาอีหยังมากินเป็นบ่
เขา
บักลางซื่อ
วะ
มักลางค่อยเสียก
ลางทำยะเขาว่า มักลางพวกอีป้าน เอาล่อนบ่
โอ้ยเพิ่นเอาลงมาเป็นแง่
ที่ผมแน่เลย
มันเหี่ยไปเลย มันเหี่ยเขาก็บ่เอา
งานกัน กล่องไว้แบบนี้จ้ะ
เนี่ยทุกคนหยาดกันทุกคน
งานกันงานกันมานี่โอ้งานแล้วก็ต้องมา โอ้
เพิ่นผู้สูงๆเอาลงมาให้ด้วยทุกคน
เป็นอยากจะกระทุ่งนำกัน
แล้วทุกคน
ในมักลางเต็มกระตาค่ะทุกคน
มาได้เฮ็ดไว้ทุกคน ไอ้ดำมังนางแล้วทุกคน
กกตัวนี้ถือว่าสมกกนี่
บอมันหมากลิบ
มาห้องไม่อยู่ห้อง
มันยังดิบอยู่ ไปกินน้ำมัน
เอาเด้อเยี่ยมไฟเด้อเอาเด้อ
ฮะ
ไปเพื่อแบบเที่ยงจะยากให้เมืองใหม่
คนนับ จากสิมาแล้วคนท่านที่ไป
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคน
เอา ถ้าเกิดไปหาเฮ็ดต่อหรือว่า
ไปกินน้ำ
เขาก็จะพักกินน้ำก่อนนะทุกคนอย่ากินน้ำเฮ้ๆทุกคน กินหมากตัวนี้เท่าไหร่
เบิ่งทุกคนมาลักของเขาไอ้
จางที่เป็นไปแล้ว
ไป ลุย
ไปแล้วคนอีกก็
แล่น
อะไรไหมของมันเนี่ย มันก็มีคนบางด่างอีกใกล้เดี๋ยวเนาะ
นั่งรอเธอที่จุด
ไปเล่น สาวหอด
ให้สนามดาว
บางทีคนผู้ลักเอาลักเอาเบิดแล้วของข่อย
โมเมนต์กูส่งแล้วตัวนี้ของกูกูต่อลงมา
เอ้ย
ข้อทุกคนข้อ
ขอบนี่นี่ตั้มๆนี่จะมีนี่
ป้ามาหากันมาหาได้เฮ็ด ได้ของกินของนายคนมาเคาะ
หัวหัว เนี่ย
มาขอบ่ทุก ขอให้หน่อย
นี่เนาะมันก็สิ อันนี้บ่เห็นปานใด
เปลือกมันเอาไปกิน
จับจับ
มันก็จะมา
บอกใจเย็นเขา
เพราะว่าอยู่เที่ยงมึงมีครบเบิดกับไปก่อยเที่ยงสิ
โอ้ยเผื่อกินหัวเทียงกูเนาะทุกคน ไป เขาก็จะไปจิบสมจิบเจียวก่อนทุกคนแล้วก็ไปหาเห็ดทุกคน
บ่ได้ค่ะ
บรรยากาศสวยมากเลย
ตอนนี้ แล้วก็มาหอดอันนั้น
เบิ่งแน่ พูดอะไรยังก็เอา ได้เฮ็ดก็เอา
มาหากลุ่มค่าไอดี
ได้มาขอกก็เอา ได้มากลางก็เอา
จะซื้อจะได้จ้ะ
สบายดีเนาะข่อยก็ซื้อ
ซื้อจะได้ บอกมา
ผิดไหม
ท้าวพุทธสอน
เฮียนเอาว่า
ไก่พุทธซ้อนคนบ่เต็มว่าซั่น
บ่ซา เบิ่งหนทางสิไป
เออเออ เออ
<coughs> เข้าป่าต่อไป
คอยน้องต้มคนบ่เต็มคือเก่า
ว่าซา
พี่ทางพี่ไม่ยังมีป่ามาอีก
เดี๋ยวใช่ว่าสิไปกินหนัง
กินน้ำกูนะ
เนี่ย
ก็คนนอกฟ้ามันใหม่แล้วทุกคนบายย่ำมากันนี่ครับประสานฮ้อนทุกคน ใหม่ฮ้อนค่ะพ้นตกมานี่ เฮ็ดมันสิออกทุกคนเฮ็ดข้าวเฮ็ดดินแบบพังออกไปเห็นไหม
แม่ก็เขาไปบางแม่ก็ซื้อว่าควันสันแต่แม่ก็ซื้อว่าควัน
เฮ็ดพอนะทุกคน
เห็นแล้วก็มีบ่
เหยียบขี้แม่
จางหวาน ตัวนี้นะทุกคน
จะไปกินน้ำเนาะเดี๋ยวกินน้ำให้ ป้ามีบ้านออกมาเร็วบ้านออกมาเร็ว
โอ้คนเลยทากินน้ำนะแม่นี่
ไปนี่
บ่มาจักเถื่อ
เจะห้องเทียงแล้วมาแล้ว
ลักกินน้ำจะคล้องเคียงเขา ได้อยู่พอได้กิน
มือหายเบิ่งหรอกหายเบิ่งมือกล่องหรอก
โอ้ยมือกองงามเลยทุกคน มือกองเจ๋งเลย
กูจะมุนดอก แน่ชูนะ
หอยเนาะ
ฮ้อน
กูอิ่มเลยโอ้ย
ก็ยิ้มหนาเขาเขาฟัง
โอ้กินอิ่มเดี๋ยวจังมะแล้วนี่เนาะ
กินเรียนมันจังมา
น่าจะว่า
แม่เห็นอยู่เขาเที่ยวทุกอย่าง
บัวนะทุกคนถ้าจะมากินหมักม่วง
ฮะ
ม่วงกินทุกคนหากินแล้วก็จะไปหาเห็ดหาหน่อไม้ละบันทุกคนแถวนี้หน่อไม้หลายคน
นี่ก็คือมือกล่องเนาะ มือกล่องหอนสิตายเดี๋ยว
โอ้ยมือกองหอนอย่ากินน้ำแห้ง บ่ไหว ใจสิขาดเดี๋ยวนี้ เนาะทุกคนเนาะหาก็มาหาหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ ใส่หน่อไม้เนาะ ใส่หลายตัวแล้วแหละซับ แล้วก็ได้หน่อไม้นักดิ้งทุกคน นี่ เออ เตรียมก็มีดวงเดียว น้องดิน คน หอยนั่งดินเด้อ
ได้แล้วล่ะ
อ่ะเบิ้ลละทุกคน หาต่อ ไป โอ้ ไม่ จอดอ่ะ ไปได้ เนาะทุกคนเนาะหน่อไม้ทุกคน ใหญ่ๆทุกคนเด้อเย้ หน่อไม้เนาะ อ่ะ มีเบื้องนั้นก็มีทุกคน อ่ะ ที่กล่องนี้
มองไรบ่ตายมันเป็นป่าแล้วก็มีอย่างนี้เนาะ
นี่เนาะทุกคน
เอาให้ลง
หน่อไม้
ไม่ได้
โอ้ยทุกคน
โอ้โห
ผ่าดิ เอาเบิ่ง โอ้ นั่งอีนั่น นี่ ใหม่คน เนี่ย นี่ หน่อใหญ่ๆทุกคน ช่วงนี้หน่อไม้มันอึดทุกคน เดี๋ยว โอ้ต้น นี้หน่อมันใหญ่ปานใด พอได้อันนี้อยู่ เอาไหม อ่า
สบายดีตอนนี้ห้องกำลังสิมื้อ
พูดไม่ได้ นี่ไง ชื่ออะไรเจ้าฮะ
คือพุทธสอน
คนบ่เต็มบ่
แม่น
อันนั้นผู้นั้นเด้สะสองสาวฮะชื่อจังได้ผู้นะ
เย็นเด้อ
ผู้นั้นเด้สะ อันนั้นน้องตายคนเต็มร้อยวะคนบ่เต็มร้อย
เต็ม
เต็มร้อยเนาะ อันนี้เนาะน้องกึมคนบ่เต็มร้อยคือเก่า มาพบกับ ทางกระเทยหน่อยเนาะ น้องเขาก็ได้เฮ็ด
กูได้เนี่ยกูได้เนี่ย
เฮ็ดทุกคน
หน่อไม้ ก็มาเบิ่งหน่อไม้
เฮ็ด
เอาใหม่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบิ่ง
เอาใหม่ตะครึ่งกับคู่
เฮ็ด ใหม่ก็ครึ่ง เขาก็สิเอามาแกงนะทุกคนซุ่มกันกินร้อยอ่ะ พาได้นี่เนาะฮาสิเมื่อแล้วขอตัวลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย ไป ไปดีเด้อ